ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ ทำอะไรอ่ะ
ฉันหิว หิวได้หรือไง
หิวได้แล้วคุณไม่ไปแล้วเหรอ
กินอิ่มก็ไป ไม่ต้องไล่ ฉันไปอยู่แล้ว
เออ
เออ
รีบกินรีบไป
เออ
เออ